เป็นครั้งที่สองครับเล่าจากภาษาชาวบ้านเมื่อนี้ตรงกับวันที่ 18 มกราคม 2565 เวลาประมาณ 16 นาฬิกาพอดีครับ เมื่อนี้ผมอยู่ที่ศาลแขวงจังหวัดเชียงรายอยู่กับน้องกันอยู่กับ ป๋าธรรมรัตน์สหชาติอยู่กับป๋าโสพลสำเภาเทศเคคนเดิมพี่วินัยพี่มานพแล้วก็ต้อยทีทีครับ เมาเมาพี่นพดลชีวะเกรียงไกรนะครับมาฟังคำพิพากษาคดีที่จิตรกรป่าซัมลี่เนี่ย ถูกข้อหา ก่อความเดือดร้อนรำคาญ พนักงานอัยการศาลแขวงจังหวัดเชียงรายเป็นโจทก์ นายจิตรกรป่าสำลีเป็นจำเลยความผิด ต่อเจ้าพนักงานและหูโทษโจทก์ฎีกาคัดค้าน คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จิตรกรมีความผิด แล้วก็ศาลอุทธรณ์พิพากษา แก้ยกฟ้อง นะครับแล้วก็ศาลฎีกามื้อนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกา วันที่ 14 กันยายน 2564 ความอาญาพนักงานอัยการศาลแขวงเชียงรายโจทก์นายจิตรกรปาสำลีจำเลยความผิดต่อเจ้าพนักงานและหูโทษโจทก์ฎีกาคัดค้าน โจทก์ฟ้องว่า เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2562 เวลากลางคืนหลังเที่ยงขณะที่ร้อยตำรวจเอกประกายล่าทิเจ้าพนักงานตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายกับพวกอีกหลายคนปฏิบัติหน้าที่อยู่ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันและปราบปรามอาจจะปราบปรามการกระทำความผิดตามกฎหมาย ที่บริเวณทุ่งพญาหมีตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจำเลยขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ด้วยการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่บันทึกภาพ เจ้าพนักงานป้ายและอุปกรณ์การปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดตรวจจุดสกัดในระยะใกล้ชิด ทำให้เจ้าพนักงานไม่สะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ ตรวจค้นบุคคลหรือยานพาหนะที่แล่นผ่านจุดตรวจจุดสกัดซึ่งเจ้าพนักงานแจ้งให้จำเลยหยุด การกระทำดังกล่าวแล้วจำเลยไม่ยอมหยุดเป็นการก่อความวุ่นวายและทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนรำคาญเหตุเกิดที่ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา138 397จำเลยให้การปฏิเสธศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา9397 วรรค 2ปรับ 5,000 บาทหากไม่ชำระค่าปรับให้กักขังแทนค่าปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 มาตรา 30 ส่วนข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้ยกจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องโจทก์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 397 ด้วยนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วข้อเท็จจริงซึ่งโจทก์และจำเลยไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีการับฟังยุติว่าในวันและเวลาเกิดเหตุตามฟ้องขณะที่ร้อยตำรวจเอกประกายล่าธิสิบตำรวจโทธีรนันท์ประจวบสุข เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายกับพวกประมาณ7คน ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันอาชญากรรมตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมายและวัดระดับแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่ยานพาหนะ อยู่ที่บริเวณทุ่งพญาหมีตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงราย จำเลยขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่จุดตรวจจุดสกัดดังกล่าวจากนั้นใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่บันทึกภาพเคลื่อนไหวในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่จุด ตรวจจุดสกัดรวมถึงบันทึกภาพเคลื่อนไหวรถยนต์สายตรวจป้ายไฟสามเหลี่ยม สัญญาณไฟวาบๆซึ่งมีข้อความหยุดตรวจแผงเหล็กกั้นกลวยยาง มีแถบสะท้อนแสงพร้อมกระบองไฟสัญญาณวาบๆโดยการบันทึกภาพเคลื่อนไหวของจำเลยเช่นนั้นมิได้กระทำในลักษณะเป็นการกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจคดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์เพียงประการเดียวว่าการกระทำดังกล่าวของจำเลยเป็นการกระทำต่อผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่ โจทก์ฎีกาสรุปได้ว่าบริเวณจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าพนักงานตำรวจมิใช่บริเวณที่เหมาะสมให้บุคคลเดินไปมาโดยไม่มีเหตุอันสมควรโดยไม่มีเหตุสมควรหรือเหตุจำเป็นพฤติการที่จำเลยเดินเข้าไปบันทึกภาพเคลื่อนไหวในขณะเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ ถือเป็นการกีดขวางการจราจรเมื่อเจ้าพนักงานตำรวจบอกให้จำเลยออกไปแล้วจำเลยยังคงเดินอยู่กลางถนนบันทึกภาพเคลื่อนไหวต่อไปเป็นเหตุให้เจ้าพนักงานตำรวจไม่สามารถใช้สมาธิจดจ่อกับการตรวจสอบยานพาหนะที่แล่นผ่านจุดตรวจจุดสกัดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้ความจากร้อยตำรวจเอกประกายและสิบตำรวจโทธีรนันท์พยานโจทก์เบิกความประกอบกันเกี่ยวกับพฤติการของจำเลยว่าขณะจำเลยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่บันทึกภาพเคลื่อนไหวการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจร้อยตำรวจเอกประกาย เข้าไปพูดคุยสอบถามจำเลยถึงเหตุผลของการกระทำเช่นนั้นจำเลยบอกว่าสงสัยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ทั้งยังได้สอบถามว่าผู้ใดเป็นหัวหน้าชุดควบคุมจุดตรวจจุดสกัดแล้วจำเลยก็บันทึกภาพเคลื่อนไหวป้ายชื่อที่หน้าอกของร้อยตำรวจเอกประกายไว้ ซึ่งเมื่อตรวจดูภาพเคลื่อนไหวที่จำเลยบันทึกไว้ตามแผ่นวิดีทัศน์หมายวท1ซึ่งมีทั้งภาพและเสียงก็ไม่ปรากฏว่าจำเลยกระทำการดังกล่าวด้วยอาการไม่สุภาพใช้วาจาหยาบคายก้าวร้าวหรืออวดอ้างอำนาจบาตรใหญ่ ส่อถึงเจตนาของจำเลยว่าประสงค์จะตรวจสอบการทำหน้าที่ของพยานโจทก์ทั้งสองกับพวกในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดว่า เป็นไปเพื่อการใดโดยสุจริตใจโดยในข้อนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มิได้ปฏิเสธว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าพนักงาน ตำรวจในสังกัดมีข้อครหาบางครั้งกระทำการไปเพื่อเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ใช้รถใช้ถนนโดยมิชอบมาอย่างต่อเนื่อง มีการร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจตามจุดตรวจจุดสกัดว่าก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนเช่นมีการซุ่มจับหรือเรียกหยุดรถอย่างกระทันหันเป็นต้นซึ่งนำความเสื่อมเสียมาสู่ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวมเป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาตรการเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจในการตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีในการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนทั่วไปและผู้ใช้รถ ใช้ถนนตามสำเนาบันทึกข้อความลงวันที่ 13 ธันวาคม 2556 เอกสารหมายล2ยิ่งกว่านั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีหนังสือด่วนที่สุด วิทยุราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 007/340 ลงวันที่ 21 สิงหาคม 2561 เอกสารหมายล3ยอมรับว่าในปัจจุบันมีการนำภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจไปเผยแผ่ หรือเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อการปฏิบัติหน้าที่ในภาพรวมของเจ้าพนักงานตำรวจจึงกำชับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจทุกสายงานให้เป็นไปด้วยความถูกต้องและโปร่งใสตามมาตรการที่กำหนดไว้โดยหากพบพฤติการที่ไม่เหมาะสมของเจ้าพนักงานตำรวจเผยแพร่ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก็ให้เร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยหากพบความบกพร่องให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่บ่งชี้ว่าปัจจุบันสังคมมีการตื่นตัวต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสมถูกต้องของเจ้าพนักงานตำรวจด้วยการบันทึกทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติหาได้มีนโยบายห้ามมิให้ประชาชนใช้สิทธิตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจในรูปแบบดังกล่าว หากแต่กำชับเจ้าพนักงานตำรวจในสังกัดว่ามีหน้าที่ปฏิบัติอย่างไรให้เป็นไปด้วยความถูกต้องและโปร่งใสด้วยเหตุนี้ย่อมถือไม่ได้ว่าการใช้สิทธิ์ของจำเลยตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจในการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดว่าเป็นไปโดยถูกต้องโปร่งใสหรือไม่เป็นการทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญตราบเท่าที่การใช้สิทธิตรวจสอบนั้นอยู่ภายในขอบเขตที่กำหนด ที่เหมาะสมไม่เป็นการ ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจและกีดขวางการจราจรดังนี้เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังยุติได้ว่ายุติแล้วว่าการกระทำของจำเลยไม่มีความผิดฐานขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ประกอบเมื่อพิเคราะห์ภาพเคลื่อนไหวตามแผ่นวิดีทัศน์หมายวท1 เห็นได้ชัดว่าจำเลยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่บันทึกภาพเคลื่อนไหวจำเลยเดินอยู่บนถนนบริเวณใกล้เส้นขอบทาง หาได้เดินอยู่บนกึ่งกลางถนนอันเป็นการกีดขวางการจราจรดังที่โจทก์ฎีกา กรณีจึงไม่อาจถือว่าการกระทำของจำเลยดังกล่าวเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญส่วนหากว่าจะทำให้เจ้าพนักงานตำรวจเสียสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่ไปบ้างก็ยังไม่เป็นเหตุผลเพียงพอ จะลบล้างการใช้สิทธิตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่โดยเปิดเผยของเจ้าพนักงานตำรวจในที่สาธารณะณจุดตรวจจุดสกัดอันสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีอยู่เป็นปกติในปัจจุบันได้ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษายกฟ้องโจทก์มานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน
ยกฟ้อง
อ่ะเรื่องนี้ ผมสิถามจิตรกรก่อน มีความรู้สึกยังไง
อัดอั้นมานานมากครับ
ฮะ
อัดอั้นมานานมากเลยรู้สึกดีใจดีใจสุดๆเลยครับ
กี่ปีแล้ว
2 ปี 3 เดือนครับ2 ปี 3 เดือนก็ผมจะได้ย้ายกลับบ้านผมก็ไม่กล้ากลับ มาทำงานที่เชียงรายครับจะมีวาระได้ย้ายกลับบ้านผมก็ไม่กล้าย้ายกลับกลัวจะเที่ยวไปเที่ยวมากลัวจะเสียเวลาไปไหนผมจะลงทุนทำอะไรผมก็ไม่กล้าลงทุนกลัวติดขัดกลัวโดนกลั่นแกล้งกลัวทุกอย่าง ตอนนี้ปลดปล่อยแล้วครับดีใจสุดๆมากเลยครับ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คิดว่าจะไม่สู้ใช่ไหม
ครับมีที่ว่าโอ้ผมถอดใจแล้วผมไม่เอาละเพราะว่ามัน
มีคนมากล่อม
ใช่ครับมีมากล่อมมาทำให้เราไขว้เขวหลายอย่าง
ว่ารับไปเถอะ
ครับ
คดีกระจอกกระจอก
ใช่ครับใช่ แล้วพอมาเจอกับเนี่ยครับป่าเกรียงไกรก็ช่วยกันบอกว่าสู้เถอะสู้เถอะแล้วก็ สู้จนมาถึงเนี่ยครับจนถึงชัยชนะนี่แหละครับ ครับ
ดีใจ
ดีใจครับ
ไม่ใช่สำหรับตัวเองนะบรรทัดฐานสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
เดี๋ยวจะขอให้นาวากาศโทโสพลที่ปรึกษาใหญ่เอาเป็นไงบ้างคดีนี้
ก็
เริ่มต้นตลอดเลยจนวันสุดท้ายวันนี้
ครับผม ครับผม ก็ติดตามคอยช่วยเหลือน้องทุกด้าน หาพยานหลักฐานต่างๆแนะนำต่างๆทุกอย่างมันค่ำมันคืนถามดูได้ผมไม่มีใครก็ทำแบบผมนะครับมาแอบถ่ายสถานที่ตรงเส้นไหนเส้นไหนจริงไหม นะฮะเอามาช่วยกัน
ไปลงสถานที่ไปลงที่เกิดเหตุไปดูด้วยกันว่าเหตุการณ์มัน
แล้วไปถ่ายดูซิตอนนั้นนะ ตอนที่เกิดเหตุจริงเราอยู่ข้างถนนไม่อยู่กลางถนนตามที่เจ้าที่ ฟ้องเรามานะซึ่งตัวนี้เป็นเหตุให้ศาลมีส่วนประกอบทำให้ศาลยกฟ้องเรานะข้อนี้
มีส่วน
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
เอานะลงรายละเอียดทีนี้คำวินิจฉัยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมอ่านมาเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องวิธีปฏิบัติของเจ้าพนักงานตำรวจแสดงว่าศาลฎีกาท่านได้วางบรรทัดฐาน
ครับผม โอ้โห สุดยอดมากละเอียดเยี่ยมเยี่ยมที่สุด นะฮะวางได้ ทุกขั้นตอนเลยยิ่งกว่าตอนที่อุทธรณ์อีกฮะ อุทธรณ์ว่าท่านละเอียดแล้วนะฮะมาฎีกาเนี่ยถือว่าสุดยอดและการฎีกาเนี่ยท่านต้องวินิจฉัยให้ละเอียดลึกซึ้งนะก็ได้ ก็ขอบคุณท่าน คณะศาลฎีกานะฮะที่ท่านได้พิจารณาสั่งยกฟ้อง จิตรกรหรือว่าน้องกันนะครับผม
อ้าวทางเค นี่อยู่เชียงราย
ครับผม ครับอยู่เชียงรายครับ ก็เห็นน้องมาตั้งแต่วันเริ่มที่ป๋าโทรหาเนาะครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่น้องชนะ <laughs> ชนะคดี เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นความผิดนะครับ ไม่น่าจะเป็นความผิดก็นั่งรอ
ไปโรงพักด้วยกัน
ไปโรงพักด้วยกันครับตั้งแต่ทุ่ม
ไปอยู่
2 ทุ่มจนตี 2ตี 3ครับกว่าจะได้กลับตี 3กว่า
เขาเอาไปขังไว้ไหม
เขาก็ไม่ได้ขังครับแต่เขาไม่ให้กลับ
เขาไม่ให้ขัง
ครับ
แล้วเท่ากับกักขังหน่วงเหนี่ยว
ประมาณนั้นครับครับผม
และคดีนี้เราก็มีการแจ้งความ
มีครับมีการแจ้งความในคืนนั้นเลยว่า แจ้ง157กลับไปเพราะว่า ดูแล้วมันไม่ถูกต้องเลยครับไม่ถูกต้องก็สมควรครับสมควรแล้วที่ชนะ
เอาขอบคุณพี่อะไรนะ
<laughs> ครับผม
มานพครับ
พี่มานพ
ครับ ก็แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับ น้องกัน แล้วก็ขอบคุณป๋าที่ช่วย ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนจนต่อสู้มาจนถึงวันนี้ครับ ขอบคุณป๋าและทุกๆคน ที่
คณะนักรบด่านเถื่อนไม่ใช่ผมคนเดียว
ครับครับ ทั้งหมด คณะนักรบด่านเถื่อนทุกท่านครับ
เอา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ตอนนี้มาหาพ่อใหญ่เอาเดี๋ยวเอาต้อยก่อนทีเนี่ยตอนสืบพยานโจทก์นะพยานจำเลยแล้วก็มาดูแลผมทนายอานนท์มาบริการที่พักขับรถให้ อ้าวติดตามคดีนี้เป็น
ครับ
อ๋อเหรอ
ยังไงบ้าง
ครับผมก็ในส่วนของผมก็วันนี้ได้ฟังคำพิพากษาของ ศาลฎีกาแล้วก็ดีใจแทนน้องกันนะครับ ผมก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆหนึ่งก็ได้เข้ามาช่วยอาจารย์เกรียงไกรแล้วก็พี่ ทนายอานนท์ผมก็รับ มาส่งตั้งแต่เชียงใหม่ตั้งแต่สืบพยานก็ได้ติดตามน้องเขา วันนี้2 ปี 3 เดือนมีคำพิพากษาออกมาแล้ว ก็ถือว่าทางนักรบด่านเถื่อนได้ทำสำเร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณทุก แรงใจและทุกคนนะครับที่ได้ติดตามคดีของน้องกันจนมาถึงทุกวันนี้ครับสำหรับผมก็ดีใจมากครับ
อ้าวทีนี้ป๋าเชิญเลยครับ
ผม ในฐานะคลังเสบียงก็มีหน้าที่ จัดหาแต่ว่าเรามีรายได้น้อยนะแต่ว่าเราขี้เหนียวก็ใช่ที่เพราะว่ามันเป็นเงินที่สมาชิกเขารวบรวมมาวันนี้ก็ได้รับคำสั่งจากคุณเกรียงไกรไทยอ่อนว่า ไอ้เงินค่าปรับซึ่งเป็นเงินของคลังเสบียง
ที่ใจเรียกศาลชั้นต้น
ที่โดนศาลสั่งปรับเมื่อตอนศาลชั้นต้นแล้วก็ดองมาถึงทุกวันนี้นะ2 ปีกว่าดอกเบี้ยเราไม่ไปเอากับศาลหรอกเพียงแต่ว่าก็คุณเกรียงไกรสั่งว่าโอเคก็ ให้
มอบให้เป็นกำลังใจ
กับน้องกันที่เขาช่วยเหลือมาเป็นคำสั่งของคุณเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ
ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มหรอก
ไม่คุ้มหรอกนะ
แต่สิ่งที่เราได้สังคมได้
แล้ว แต่จะบอกว่าผมใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไหมผมก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายนะครับคุณเกรียงไกรเป็นคนสั่งนะครับผมไม่เคยสั่งจ่ายเองนะครับต้องเข้าใจตรงกันแล้วเด็กจริงๆก็น่าจะมอบให้แต่คุณต้องสั่งมันก็ผมไม่จ่าย
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผม
เพราะว่าเขาก็ลงทุนเยอะมาก
ไม่ขอรับครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่าคุณต้องสั่งผม
ไม่เป็นไรไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่ง
ครับ
อย่างนี้ทีเนี้ย
อันนี้ผมขอรับขอ
นะ
สิ่ง ที่เกิดขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นบรรทัดฐาน นี่ คำพิพากษาฎีกาเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาถือเป็นกฎหมายด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ถือเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่ง
บรรทัดฐานที่สังคมนี่เป็นคนแรกในประเทศไทย นะพวกเราสู้ยังไม่ได้บรรทัดฐานนี่คือเขาจะสร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ว่า
ว่า
สิ่งที่เรากระทำเขาเป็นผู้สร้างให้พวกเราชื่อเขาต้องจารึกจนวันตาย
ทราบว่ากันเป็นคนสร้างมาตรฐานไว้ให้ว่าถือกล้องเข้าด่านไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ แต่ทีนี้มันจะเอาเป็นบรรทัดฐานทุกกรณีไม่ได้เพราะว่าคำพูดคำจาต้องสุภาพ
อ๋อ ต้องสุภาพด้วย
ต้องมี จุดประสงค์เพื่อจะตรวจสอบจริงๆอย่าไปด่าเขา
ใช่ฮะ อย่าไปด่าเขา
อย่าไปว่าเขา
ใช่
อย่าทำโดยอคติ
ให้ดูก็ ว่าโอเคเขาทำด้วยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เพียงแต่ แสดงให้ประชาชน เห็นเท่านั้นว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติถูกต้องเท่านั้นเอง ครับ
แล้วก็ สุดท้ายทีนี้เราก็ เดี๋ยวว่าเราก็จะแยกย้ายกันเนาะ
ครับ คุ้มค่ากับขับรถ800กว่ากิโล
แต่คุ้มค่ามาอ้าวเหมามา
แล้วผมต้องขับรถ800กว่ากิโลมาเพื่องานนี้นะครับ อายุ71แล้ว สู้ไม่ถอยเหมือนกัน
เดี๋ยวอย่างนี้พอมาเนี้ยผมก็อยาก
นะ
จะของงบประมาณสักส่วนหนึ่งก็ไม่เยอะหรอกจะเอามาเลี้ยงข้าวพวกเรากินข้าวด้วยกันซะ
ครับ
ก่อนที่จะแยกย้ายกันวันนี้ไหนๆก็จริงๆตั้งใจจะกลับไปนอนที่อุตรดิตถ์แต่ก็จะไปหรือจะค่ำไหนก็จะนอนตรงนั้นแต่วันนี้อยากเลี้ยงข้าวทีมงานพวกเรา
ครับ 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 โอเค
เนาะอยากเลี้ยงข้าวทีมงานพวกเราทุกคน
ครับ
ขอให้คลังเสบียงเป็นเจ้าภาพเป็นความสำเร็จครั้งแรก
โอเค
ในคดีที่พวกเราสู้ยันศาลฎีกา
ครับ
ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันแล้วก็จะหาที่กินข้าวที่อร่อยอร่อย
ครับ มีเจ้าถิ่นบ้างไหม
พวกเราจะกินข้าวอย่างมีความสุข เพราะว่าพวกเราทุกข์มา2 ปี 3 เดือน
ว่าลุ้นอยู่เลยว่าโอเคศาลท่านจะว่ายังไงนะ
แล้วก็สิ่งที่เราได้เกินกว่าที่เราต้องการนั่นหมายความว่าศาลได้กรุณาลงรายละเอียดวินิจฉัยแล้วก็อ้างคำสั่งตร123เข้ามาในสำนวนด้วย
ที่เรามักจะยื่นไปแล้ว ศาลอื่นมักจะไม่ค่อยหยิบขึ้นมาให้เราเลย
ศาล ผมรู้ศาลรู้
ศาลรู้ไม่ต้องนะ แต่เที่ยวนี้ศาลยกขึ้นมา
อยากให้ศาลอื่นๆได้เห็นคำพิพากษานี้ซึ่งคำพิพากษานี้พวกท่านไม่ต้องขอมาท่านไปโหลดเอาในโซเชียลเดี๋ยวจะมีคนนำลง
สิ่งที่เรายื่นเข้าไป ครับ
นะท่านไปโหลดเอาในโซเชียลเดี๋ยวจะมีคนนำลงนะครับนำเผยแพร่ต่อไป ก็ขอบคุณมาก3 ทุ่มพ้อกันไหม แล้วขออนุญาตไปร่วมกันไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ